โอ้ย
โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ฮะ
โอ้โหโอ้โหไม่มีตัวนี้ไม่มีอยู่นี่ไม่มีอยู่นี่ไม่มี
โกกิเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติอยู่นู่น เอาละ
เอาไปฝั่งโน้นเอา
อะไรอะไรเอาเร็ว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 
เอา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 
โอ้ยโอ้ยมันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร
เอาเอา
เอานั่ง stop ก่อนนั่ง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 นั่งนั่งแม่ถ่ายคลิปก่อนนั่ง
อืมอืมอืม
นั่ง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 
อืมอืม
อ่ะทำงานทำงานช่วยกันทำงานก่อน
เอาเอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่นู่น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 
ฮะ ฮะอะไรอะไรอะไรได้โอ้โหสั่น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 
โอ้ยหิวหิวชอบกินขนม
ชอบกินขนมไม่ใช่ปากกา
เราต้องจะกินขนม
อันนี้ดิ
ตอนค่ำ
มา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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆอืม
อันนี้อ่ะ
นี่นี่ทุกคนดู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 เขาหิวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบียร์พี่เบียร์ดูเลย
ทุกคนดูเขาหิว
อันนี้นะ
อืม
พี่เบียร์พี่เดี๋ยว stop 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 อันนี้อันใหม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้ย
ล่าสุดโอ้โหรสโอ้โห
อืม
รสชาติ อะไรอะอะไรอะ นั่งดีๆก่อน
อืม
อ่ะนอนกันนอนกันเดี๋ยวกันโอ้ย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 ตาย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 แกะไม่ทันเลยเบียร์เลย
โอ้โห เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองขโมยเด้อ
โอ้โหอ่ะ โอ้โหโอ้โหนี่
โอ้
อ่ะอ่ะเอ๊ะ stop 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 นั่งลงดีๆอ่ะยืนยืนยืนโอ้ยยืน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 โอ้โห
ยืนเออยืนเออ เออ
โอ้โห
เออ
โอ้
เออ
โอ้ยืนยืนยืนโอ้
เออ
เด็กตอน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแล้ว
อ๋อเขากินได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
เรียบร้อยเบิดเดียว
เดี๋ยวค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกิน
อืมของชอบครับนี่คือของชอบ
โอ้เบียร์ ดูสิอันนี้หอมมาก
เออ
เฮ้ย
อืมน่าอร่อยเนี่ย
เฮ้ยมันหอมเนี่ย
ไปกินเมื่อวานนี้อร่อยนะพี่ลองชิมดูดิ
โอ้ยใช่หมา
จริงๆลองชิมดูก่อนอร่อยอร่อย
โอ้ยมันอร่อยดิ เฮ้ยมันหอมอ่ะ
ใช่ลองชิมดูพี่ลองชิมดู
เฮ้ยมันใส่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันรสอะไรล่ะเนี่ย
พี่หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเดี๋ยวให้นั่งลง
อืม
นั่งลงแม่ให้
เขาหิว
อ่ะขอมือขอมือขอมือเขาไม่หิวหรอกเขาชอบกินขนมมาขอมือ ดีจ้าก่อนอ่ะนั่งลงดีๆ
เขาจะได้กินทุกวัน
ดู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 ได้กินได้กินได้กิน
หาหาหาเออเออ
อ่าเบียร์เบียร์เบียร์อ่ะอยู่กับเบียร์ stop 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 นี่โกเกะนี่
อยู่นู่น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 
stop stop นี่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 หยุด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 เดี๋ยวให้กินหยุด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 
หยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อน
นั่งลงนั่งลง
สติสติลูกสติสติสติ
อืม
โอ้สติสติอ่ะโอ้ย
อืมเอา
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
โอ้ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหสั่นเลยอ่ะไม่มีไม่มีอยู่ไหนข้างหลังก็ไม่มีมือนี้ก็ไม่มีเอา
อืม อืมอืมเอาเอา
เอาเอาเอา
เอาเอา อืมอืม
ว้า
เอาเอาเอา
หาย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 
เอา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 
โอ้ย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 
เอาอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
อยู่ไหน
เอาเอาเอา
โอ้
หาหาหา
สวัสดีจ้าก่อนดีจ้าดีจ้าก่อนดีจ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดีจ้ามามือมาก่อนมาดีจ้าก่อนดีจ้าก่อนเร็ว
อืม อ่า
เร็วเร็วดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
เร็วเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเรียบร้อยหน่อย stop ลูก stop ใจเย็นๆสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเออ
อืม อืม
เอามือไหนเนี่ยมือไหนเนี่ยเอาอยู่มือไหนเอามือไหนเอา
เอาหากันหากันให้เขาเลือกเอา
มือไหนเอามือไหน
มือนี้
มือไหนมือไหนเอาไหน
ปล่อยเลยทีนี้ปล่อยเลย
เอา
โอ้ ดังดีนะเนี่ย อ๋อ
เก่งเฮ้ย
ดังดีดังดี
ดังดีดังดี
กินกี่อัน
ฮะสองอัน
สองอันเหรอ
วันละสองอัน
อืม
โอ้ยเอาไปแอบกินเบียร์
มากลัวเราแย่งเลย
กลัวคนแย่ โอ้โหแต่มันหอมมากเลยอ่ะ
ลองชิมดูอร่อยนะ
เออบ้า
จี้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 ไอ้
อี ก
อะไรหมดแล้ว
หมดละ
ทำไมมันกินเก่งมันละลายเร็วเลยเนี่ย
มันรีบกินอ่ะมือไหนเอามือไหนอันไหนอันไหน
ดมมือ
ไหนอะทำไงล่ะเอา เอา
อืมอืม
เอาไง เอาไง
เอา
เอาออกได้ไหมเอา โอ้ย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 เอาไงอะเอา
เอาเอา ปล่อยเดี๋ยวนี้
เออนิ้วแม่
ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้
วันนี้ให้กิน 3แท่งเพราะว่าบ่ายไม่ได้กินอ้าว
ปล่อยเดี๋ยวนี้ กิน
เออค่อยๆกินบ่ต้องไปไหนบ่ต้องไปไหนนั่งลงดีๆเรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
เออไม่มีใครแย่งนั่งเรียบร้อยเฮ้ย
อืม เอากิน คือตุ่นนี่เนาะ
มันโตป่ะเบียร์
โตอย่างมันตุ่นไหมมันโตแบบ โอ้ย หน้าขยี้ไหม
หมาก็ไม่หมา
อืม
ให้มันกินไปมันได้สบายใจ ได้นอนหลับ
อืม
เห็นไหมสงบ รู้เลยนะถ้าถือถุงนี้คือมีขนม
อืม
เนี่ยถุงนี้คือขนม
อืมหูผึ่งเลยเนี่ย
หูพึ่งเลยเนี่ย โอ้โหรู้ด้วยอะไรมีในมือ
อืม
เอาไปไป
เอากินกิน
กินไปอันนี้มันจะเป็น วิตามินซีของหมา
อืม
เอ็นเจอสติ๊ก
เอา เอา
โอ้ยหอม
กินเอาเมียก็จะไปอาบน้ำแล้วล่ะ
กินเข้าไป อาบน้ำแล้วบอก
อืมค่ำแล้วดึกแล้ว
ยังบ่เลิกยังบ่เลิกยังบ่เลิก
หมดแล้วอ๋อ กี่มามามากี่มา
ยังบ่เลิก ไปหาเบียร์ไป
มามามา
หาเบียร์
มามา
หาเบียร์เนี่ยเบียร์เบียร์เบียร์
อุ้มมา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 
ไปเลย
อุ้มมา
ใจสิขาดแล้วเอ้ย ใจสิขาดแล้ว
หมดแล้วพอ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 แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
วันละสองอันพอ
พอละสองอันพอ เบียร์บอกว่าละสองอันพอ
พอแล้ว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 
เลิกเลิกเลิก พอเก็บจบเก็บ
เก็บแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
นะโอเค
ไม่มีแล้วโอเคไปอาบน้ำ
อาบน้ำก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับในการรับชมนะครับนี่พาดู โกกิน่ารักน่ารักนะครับสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรจะถ่ายกันเองฝากดูคลิปนี้ด้วยนะครับ โอ๊ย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 ทำงานทำงานหาเงินซื้อนมให้ลูก
เอาบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ้วนไหมอ้วนไหม